ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
สัญญาณเตือนตาย เล่ม 1 โจเฮ่าฮุย เขียน อนุรักษ์กิจไพบูลย์ทวี แปล บทนำ หลังจากจบท่อนโหมโรง ย่อมควรเริ่มบรรเลงท่วงทำนองหลัก ช่วงเวลาที่เว้นว่างยาวนานเกินไปหน่อยก็จริง แต่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว เพียงแค่นึกภาพบทเพลงบรรเลงอันแสนวิเศษที่กำลังจะเริ่มขึ้น ฉันก็แทบสะกดความตื่นเต้นในใจเอาไว้ไม่ไหวแล้ว คุณไม่อยากมาร่วมวงหรอกหรือสหายเก่า ฉันรู้ว่าคุณก็เฝ้ารอมันมานานมากแล้วเหมือนกัน ฉันสามารถมองเห็นสีหน้าของคุณขณะได้เห็นจดหมายฉบับนี้ คุณจะตื่นเต้นจนตัวสั่นใช่ไหม เลือดร้อนระอุกำลังเดือดพล่าน พลังมหาศาลกำลังสุมรวมอยู่ในร่างกาย มันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับฉันในตอนนี้ไม่มีผิด ฉันได้กลิ่น กลิ่นของความกระหาย ความโกรธแค้น แม้กระทั่งความหวาดกลัวของคุณ จงรีบมาสิ ฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่ คนคนนั้นไม่เหมือนกำลังเขียนจดหมาย แต่เหมือนกำลังรังสรรค์งานฝีมือที่งดงามชิ้นหนึ่ง ลายปากกาทั้งหนักแน่นและเชื่องช้า ทุกเส้นขีดพิถีพิถันละเอียดอ่อน แม้กระทั่งทุกเครื่องหมายวรรคตอนก็ยังบรรจงเรียบร้อยอย่างไร้ที่ติ ขณะวาดสายลายเส้นขีดสุดท้ายลงบนซองจดหมายจบ ผู้เขียนถอนหายใจยาวพิงหลังกับพนักพิงบนเก้าอี้ จมสู่ภวังค์ความคิด รอคอยมาเนิ่นนานถึง18 ปี ในที่สุดก็จะเริ่มกันแล้ว เขาต้องมาแน่ จะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกันนะ ครั้งนี้ฉันจะเอาชนะเขาได้ไหม ร่างกายของฉันกำลังสั่นอย่างนั้นหรือ ฉันชักจะตื่นเต้นกันไปแล้ว แน่นอน ฉันไม่ปฏิเสธว่ามีความรู้สึกหวาดกลัวในใจที่แทบสะกดเอาไว้ไม่อยู่ จงเผชิญหน้ากับมัน มีแต่คู่แข่งที่น่ากลัวจริงๆเท่านั้นจึงจะนำพาความรู้สึกมหัศจรรย์เช่นนี้มาให้ได้ เพลิงโทสะของเขาจะมากพอสำหรับแผดเผาฉันให้เป็นเถ้าถ่าน แม้ผ่านไปอีกสัก100 ปีก็ยังเหมือนเดิม ทุกสิ่งมิอาจย้อนหวนกลับ นี่คือชะตากรรมที่ถูกลิขิตไว้ตั้งแต่เมื่อ18 ปีก่อนแล้ว บทที่ 1 พายุฝนตั้งเค้า วันที่ 19 ตุลาคม ปี 2002 เวลา 15:40 น.เมืองเอเป็นเมืองที่มีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตอบอุ่น เมื่อผ่านเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ ความหนาวเย็นก็ก่อตัวเข้มข้น ตลอด2 วันมานี้ฝนตกต่อเนื่อง อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว สายลมหอบเอาละอองฝนกระหน่ำพัดเสียงดังฟู่ฟู่ ประกาศศักดาไปทั่วท้องถนน บรรยากาศเย็นครึ้มแผ่ซ่านแม้จะเป็นเมืองหลวงของมณฑลและเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่บรรยากาศเช่นนี้ ก็บั่นทอนความกระตือรือร้นในการออกนอกบ้านของผู้คนเต็มที บนท้องถนนผู้คนบางตา ยากจะพบความครื้นเครงเฉกเช่นวันปกติ เมื่อก้าวลงจากรถแท็กซี่ เจิ้งห่าวหมิงไม่สนใจจะกางร่ม เขาซอยเท้าวิ่งเร็ว 2-3 ก้าวแล้วพุ่งเข้าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ชื่อจีเทียนหวังปา ตรงปากทางแยก ร่างกายนั้นเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียง เพียงแต่รูปร่างที่ค่อนไปทางบวมฉุของเขาไม่ทะมัดทะแมงคล่องแคล่วเท่าสมัยหนุ่มๆอีกแล้ว กาลเวลาจะสลักร่องรอยที่พึงมีไว้ตามตัวของคนทุกคนอย่างไร้ความปราณี เมื่อเทียบกับท้องถนน ภายในร้านผู้คนอุ่นหนาฝาคั่งคึกคักกว่ากันมาก เนื่องจากมีสถานศึกษาตั้งอยู่รายรอบจำนวนไม่น้อย ดังนั้นภายในร้านเน็ตจีเทียนหวังปาจึงไม่เคยต้องกังวลเรื่องแหล่งลูกค้า เจ้าของร้านร่างอ้วนคนนั้นขณะนี้ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์คิดเงินเฝ้ารายรับกองโตของร้านด้วยสีหน้าอิ่มเอม เมื่อเห็นเจิ้งห่าวหมิงก้าวเข้ามาอย่างรีบร้อนเขาก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย สถานที่เช่นนี้น้อยนักที่จะมีชายวัยกลางคนอายุเหยียบครึ่งร้อยเข้ามาเยี่ยมเยือน เสื้อผ้าของเจิ้งห่าวหมิงเปียกปอนเส้นผมก็จับตัวเป็นก้อนๆนั่นทำให้สภาพของเขาดูย่ำแย่ คงเป็นผู้ปกครองที่มาตามตัวลูกหลานเจ้าของร้านร่างอ้วนนึกเดาขณะเดียวกันก็ครุ่นคิดวิธีรับมือในใจ เขามักเจอผู้ปกครองเช่นนี้เป็นประจำคนพวกนี้ตรากตรำลำบากครึ่งค่อนชีวิตแต่กลับไร้ความสำเร็จ จึงทำได้แค่เพียงฝากฝังความหวังนั้นทั้งหมด จึงทำได้แค่เพียงฝากฝังความหวังทั้งหมดไว้กับคนรุ่นถัดไป แต่คนที่แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองยังจัดการให้ดีไม่ได้จะไปจัดการชีวิตคนอื่นได้อย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงมักเป็นผู้ล้มเหลวในเรื่องการสั่งสอนภายในครอบครัวเช่นกัน อย่าไปสนใจก็แล้วกัน เจ้าของร้านร่างอ้วนตัดสินใจดังนั้น เพราะเมื่อพิจารณาจากวัยของอีกฝ่าย ลูกของชายคนนี้น่าจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแสดงว่าจะไม่ก่อปัญหายุ่งยากมากมายนัก แต่ชายวัยกลางคนคนนี้กลับรีบร้อน ยังไม่ทันจะได้พักหายใจก็วางกระเป๋าถือใบหนึ่งลงบนเคาน์เตอร์ จากนั้นก็ล้วงกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าแล้วส่งให้ ตรวจสอบหมายเลข address นี่หน่อยว่าเป็นของเครื่องไหน เสียงของเขาแหบพร่าและเหน็ดเหนื่อย หมายเลข IP บนกระดาษโน้ตเป็นหมายเลขชุด IP ภายในของร้านจีเทียนหวังปาจริง เจ้าของร้านร่างอ้วนชำเลืองมองอย่างเฉยชาแวบหนึ่งแล้วกรอกตาขึ้นอย่างไม่ใคร่สนใจ คุณต้องการอะไร อย่าพูดมากรีบตรวจดูเดี๋ยวนี้ ชายวัยกลางคนพลันถลึงตา ประกายตานั่นประดุจเปลวเพลิงแผดเผา ความเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกนั้นทั้งรุนแรงและกระทันหันเกินไป ไม่เพียงเจ้าของร้านร่างอ้วนที่สะดุ้งผู้ดูแลร้านสาวที่อยู่ไปไม่ไกลก็รู้สึกได้ ดวงตาฉ่ำกลมโตคู่นั้นหันมามองทางนี้ เจ้าของร้านร่างอ้วนได้สติ รู้สึกว่าถูกคุกคามศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง แต่ขณะที่กำลังจะตอบโต้ชายคนนั้นกลับล้วงเอาบัตรประจำตัวขึ้นมาฟาดลงบนโต๊ะตะคอกด้วยเสียงต่ำผมเป็นตำรวจ ตำรวจ ชายผู้มีรูปร่างหน้าตาไม่โดดเด่นคนนี้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจ เจ้าของร้านร่างอ้วนหงอไปทันตาเขากลืนน้ำลายเอื้อกอย่างไม่สบอารมณ์แล้วหยิบกระดาษโน้ตแผ่นนั้นส่งให้หญิงสาวข้างตัวเสี่ยวหลินช่วยตรวจดูให้เขาหน่อย หญิงสาวไม่กล้าโอ้เอถือกระดาษโน้ตด้วยมือขวานิ้วมือข้างซ้ายทั้งห้าเคาะข้อมูลลงแถบข้อมูลอย่างรวดเร็วไม่นานบนหน้าจอก็แสดงผล แถวที่2เครื่องที่6นับจากซ้ายหญิงสาวพูดเสียงเกรง เจิ้งเห่าหมิงพยักหน้าอย่างพอใจชำเลืองมองไปทางตำแหน่งที่หญิงสาวบอก 2-3 ครั้ง คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งอายุราวๆ20 ปี เส้นผมย้อมเป็นสีแดงเข้ม เขาเข้าเน็ตมานานแค่ไหนแล้วเจิ้งห่าวหมิงถามอีกคำหนึ่ง ตั้งแต่เที่ยงค่ะเกือบ5 ชั่วโมงแล้ว เจิ้งห่าวหมิงหยิบกล้องดิจิทัลตัวหนึ่งออกมาจากกระเป๋าถือ รัวชัตเตอร์ใส่ชายหนุ่มคนนั้นเขากดปุ่มถ่ายติดต่อกันหลายรูปบรรยากาศภายในร้านเสียงดังวุ่นวายส่วนชายหนุ่มคนนั้นก็จดจ่ออยู่ในโลกไซเบอร์จึงไม่รู้สึกตัวใดๆสายตาของเจ้าของร้านร่างอ้วนมองสลับไปมาระหว่างไอ้หนูนั่นกับเจิ้งห่าวหมิงจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไอ้หนูนี่เป็นตัวดึงดูดตำรวจเข้ามา บุคคลที่สร้างปัญหาเช่นนี้วันหน้าคงไม่สะดวกจะต้อนรับอีกแล้ว แม้เขาจะนับเป็นลูกค้าขาประจำรายหนึ่งของร้านก็ตามที เจิ้งห่าวหมิงคล้ายกับจับความคิดของเจ้าของร้านร่างอ้วนได้เขาพลันหันมากำชับคำหนึ่ง ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้แล้ว คุณอย่าได้ทำอะไรให้คนคนนั้นรู้ตัวให้ทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าของร้านร่างอ้วนพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ตำรวจคนนั้นข่มเขาไว้โดยสิ้นเชิง กล้องถ่ายรูปดิจิทัลพลันส่งเสียงดังตืด เจ้าของของมันตรวจดูเล็กน้อยก็พบว่าหน่วยความจำเต็มเสียแล้ว เจิ้งห่าวหมิงถอนหายใจเบาๆคล้ายกับทำภารกิจบางอย่างเสร็จสิ้นแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงสีหน้าหนักใจ ตลอดครึ่งเดือนมานี้รอยเท้าของเขาย่ำผ่านร้านเน็ตทั่วเมืองถ่ายรูปเป้าหมายหลายสิบคนเป็นจำนวน300กว่ารูปแล้ว เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการกระทำเช่นนี้จะมีความหมายหรือไม่ อย่างไรก็ตามแวะไปเยี่ยมเยียนคนคนนั้นสักหน่อยละกัน18 ปีแล้วไม่รู้เขาจะยังจำฉันได้หรือเปล่า เจิ้งเห่าหมิงนึกแล้วก็ก้าวเท้าออกจากร้านเน็ตจากไปอย่างปุบปับเฉกเช่นขามา สายลมฤดูใบไม้ร่วงพัดเม็ดฝน 2-3 เม็ดตกกระทบต้นคอ หยดน้ำเยียบเย็นสะท้อนรับกันกับความรู้สึกหนาวเหน็บในจิตใจทำให้เจิ้งห่าวหมิงอดสั่นเทิ้มขึ้นมาไม่ได้ นี่จะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่หรือเปล่านะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแท้ที่จริงยังไม่เคยจบลงเลย
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ